สวัสดีค่ะ พบกับช่องนุ่นสิคะนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงสีสุดฮิตที่หายากมากๆเลยนะคะ ก็คือสี Caramel นั่นเองค่ะ ต้องบอกเลยว่าจริงๆแล้วอ่ะในทุกๆ item ของ Chanel นะคะเขาก็จะมีแบบเป็นหลายๆสีออกมา แล้วก็จะมีสีที่เป็นสีสุดฮิตสุดฮอตเลยก็คือสี Caramel นะที่นานๆทีจะทำออกมานะคะ ต้องบอกเลยว่านานๆจริงๆนะแล้วก็จะมีแบบอย่างตัวท็อปของเขาเลยนะคะ ก็คือใบนี้นี่เองนะคะ ใบนี้นะคะต้องบอกว่าเป็นมินินะคะที่เป็น lamp นะแล้วเป็นสี Caramel นะหายากมาก หายากแล้วก็นี่อะไรเขาก็จะเป็นแบบว่าสีทองแบบ light gold แบบนี้ด้วย ราคาพุ่งปูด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 เลยนะคะ เพราะว่าน้องหายากจริงๆ ใครมีเก็บไว้นี่คือถือว่าแบบ the best นะคะอะอย่างใบนี้ใบนี้ออกเป็นแบบ collection ยี่สิบสอง เอส นะคะ แต่ว่าออกในแบบซีซั่นสองนะ แล้วก็ตอนนี้ ยี่สิบสอง เอ ยี่สิบสอง เอ ก็คือออกเป็นแบบสิบเก้า ออกมาที่เป็นสี Caramel นะ ก็คือเหมือนกับช่วงเนี้ยเขาออกเป็นสี Caramel ออกมาเราก็จะเห็นอันนี้ก็ออกมานี้ก็ออกมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเกิดว่าหมดซีซั่นนี้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันหมดเลยนะ แล้วก็นานๆทีจะกลับมาทำอีกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่ามีแบบใบไหนหลุดออกมาที่มันไม่ได้เป็นซีซั่นเขาอะโอ้โหราคาพุ่งปูดเลยนะคะ ต้องบอกว่าเก็บไม่ไหวเลยอะตอนนั้นอะแบบใบไหนที่เป็น Caramel ออกมาแล้วราคาพุ่งนี่คือต้องแบบต้องรักจริงนะต้องสู้จริงนะถึงจะยอมเก็บราคานั้นไหวนะคะ เพราะว่าเป็นสีที่เขายังมีแฟนคลับแบบหนาแน่นนะ เพราะว่าเวลาถือลุคมันดูสวยดูคุณหนูจริงๆนะต้องบอกแบบนี้เลย ก็เดี๋ยวเรามาสะพายให้ดูในแต่ละใบเลยดีกว่าเนาะว่าสะพายแล้วแบบเป็นยังไง เรามาเริ่มที่นางเอกของเขาก่อนเลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมินิแปดนะคะ นี่มินิแปดที่ทำสี Caramel ตัวดังของเขานะก็จะเป็น lamp นะ ต้องบอกว่าตอนนี้ของเขาจะผลิตแต่ lamp เท่านั้นนะ หนังอื่นหนังคาเวียร์อะไรเงี้ยก็คือเลิกผลิตไปนานแล้วนะคะ หลายปีมากแล้วเนาะโพโลสุดท้ายที่เขาผลิตก็คือจะอยู่ประมาณแบบยี่สิบหกนะยี่สิบหกก็คือหาได้น้อยแล้วไม่ค่อยเยอะแล้วราคาก็คือพุ่งกระฉูดมากนะคะ คราวนี้ lamp ด้วย lamp เองที่เป็นสีแบบสีธรรมดาแบบสีดำสีอะไรเงี้ยก็ยังหายากนะคะ ก็ยังถือว่าแบบเป็นตัวที่หายากอยู่นะอ่ะนี่เวลาสะพายออกมาก็คือจะแบบประมาณนี้เลยต้องบอกว่าน้องน่ารักมากนะมินิแปดก็ใส่โทรศัพท์ได้ใส่กระเป๋าตังใบกลางได้นะคะ ใบมีเดียมหกได้นะคะ แต่ว่าใส่กระเป๋าตังใบยาวไม่ได้นั่นเอง ใบถัดมาเดี๋ยวเราสะพายให้ดูอันนี้ ที่บอกว่าออกมาในคอลเลกชันแบบ ยี่สิบสอง เอส ที่เป็นแบบซีซั่นสองของเขานะคะ นี่สีนี้นะคะ เขาก็จะทำออกมาเป็นแบบ Caramel แล้วก็โลโก้ทองแบบนี้นะคะ น่ารักนะ ต้องบอกว่าสีพวกนี้ใส่เสื้อผ้าง่าย ใส่ยังไงก็ดูคุณหนูอะดูแบบสวยหรูคุณหนูดูแพงนั่นเองแล้วก็เป็นสีที่เลอะยากด้วยนะคะ ต่อมาใบนี้นะคะ ใบนี้ก็คือ Walk นะคะ ที่เป็น Chanel สิบเก้า นะ รุ่นของ Chanel สิบเก้า ที่เป็น Walk เขาก็จะมีโซ่ข้างหน้าแบบนี้ สามารถแบบถือได้แบบนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะ ไซส์เนี้ยเขาจะใส่ สิบสาม Pro Max ได้นะคะสำหรับไซส์นี้นะ แต่ว่าต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นแบบ Walk ของ Chanel สิบเก้า สายเขาจะค่อนข้างยาวนะคะ เวลาสะพายมันก็จะแบบลงต่ำเออจะย้อยๆนิดนึงเพราะว่าสายเขาค่อนข้างยาว บางคนก็เก็บสาย ถามว่าเก็บสายได้ไหมมันก็ได้แหละ เปิดแล้วก็ไขว้ไว้ด้านในเลย ก็คือไขว้เลยนะ เพราะว่าสายมันไม่สามารถถอดได้ คราวนี้พอไขว้เสร็จปุ๊บ มันก็จะกลายเป็นแบบสายสั้นประมาณนี้เอาไว้สะพายข้างแบบนี้แล้วให้อยู่ตรงสะโพกแค่นี้ อันนี้ก็เก๋ๆนะ คนใช้แบบสายแบบนี้ค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ ก็เก็บได้ง่าย ๆนะคะ ถัดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดู ตัวนี้นี่ตัวนี้นะคะต้องบอกว่าซีซั่นนี้ใครเก็บได้รีบเก็บนะ เพราะว่าถ้ามันหมดไปแล้วราคามันพุ่งแน่นอนนะ เพราะว่าเคยเจอที่แบบไม่ใช่ซีซั่นของเขาอะที่ไม่ได้ออกเป็น Caramel แล้วมันแบบเหมือนหลุดมาไม่กี่ใบอะโหราคาแพงมากราคาแบบแพงกว่าใบอื่นแบบสี่หมื่นห้าหมื่นอะคือว่าโหเวอร์มากอะแต่ว่ามีคนสู้ตลอดนะคะ ต้องบอกเลยว่ามีคนสู้ตลอดนะสำหรับอันนี้นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งสีที่น่ารักแล้วก็ Chanel nineteen จุมากจริงๆ ใส่ของได้เยอะแล้วก็เป็นรอยยากมากด้วยนะเพราะว่าน้องเป็นทรงแบบ soft ๆแบบนี้นะคะ น้องมีความแบบนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มเวลาไปข่วนเวลาไปขูดอะไรมันก็จะไม่ค่อยเป็นรอยเนาะมันก็จะแบบสามารถใช้ได้แบบง่ายๆชิวๆจุใส่ของได้เยอะถือก็ได้สะพายได้ cross ได้ได้หมดเลยนะคะสำหรับอันนี้ cross body ก็คือน่ารักใช้ง่ายแล้วก็จุก็เป็นอีกหนึ่งใบที่แบบแนะนำให้เป็นแบบสามารถใช้ได้ทุกวันจริงๆสำหรับใบนี้นะคะนี่ วันนี้เราก็มารีวิวกันแบบพอกรุบกริบกรุบกริบหอมปากหอมคอนะต้องบอกว่าเพราะว่า สีเนี้ยมันค่อนข้างแบบหายากจริงๆเนาะมันก็รวบรวมมาได้ประมาณนี้นะคะ จริงๆมันจะมีแบบ boy ด้วยนะ ถ้าเกิดว่า boy แบบสี Caramel ออกมาก็คือสวยไม่ไหว นี่อันนี้เป็นอีกหนึ่งตัว เป็นกระเป๋าตังค์นะที่เป็นรุ่นของ nineteen นะคะ ทำสี Caramel ออกมา สวยงามเอาไว้ใช้คู่กัน ก็คือใช้คู่กันได้หมดเลย เก๋ๆนะคะสำหรับอันนี้ นี่สำหรับใครนะคะที่ชอบสีนี้นะคะ ต้องบอกเลยว่ารีบไปจัดนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ รีบไปจัดกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชื่นชอบในกระเป๋าแบรนด์เนมเหมือนกับเรานะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เขาด้วยนะ หรือว่าใครอยากจะให้รีวิวกระเป๋าใบไหนนะคะ ก็คือคอมเมนต์ไว้ได้เลยค่ะ